วันนี้นะครับก็มาแนะนำไฟนะครับสำหรับ ลูกค้าหลายๆคนกำลังหาไฟอยู่นะครับ วันนี้จะเป็นไฟที่แบบ ตัวถูกที่สุดของร้านเราเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเป็น RGB นะครับก็คือมีสีผสมเรียบร้อย หลายๆคน ซื้อไปรุ่นก่อนๆนะครับก็จะมีแบบว่าเราต้องปรับ3ระดับใช่ไหมครับบางคนก็แบบว่า ขี้เกียจนะครับก็ขี้เกียจมานั่งปรับ3ระดับทุกวันนะครับวันนี้เราก็มีไฟอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น โรซิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบรวมสีเลยนะครับโดยไม่ต้องมานั่งปรับให้เสียเวลาคือไม่มีปรับนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะซื้อแบบปรับมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีหลายๆแบบให้ลูกค้าเลือกดูนะครับ สำหรับขนาดนะครับพวกนี้จะมีตั้งแต่ตู้เล็กนะครับก็คือประมาณ20เซน ประมาณ30เซนแต่พวกตัวหลอดไฟเนี่ยครับมันสามารถจะยืดขาออกไปได้มันจะมีขายืดมาแต่ตัวโคมมันจะมีแค่นี้เองนะครับนี่จะมีหลายแบบนะครับ ขนาดสูงสุดก็คือมีแค่ตู้24นะครับตัวนี้จะไม่มีตู้ตัวอื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดไฟให้ดูครับว่าเป็นลักษณะไง อันนี้คือไซส์50เซนนะครับเดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดูนะครับ ตัวไฟนะครับเป็นแบบนี้นี่จะมีไฟเป็น LED เรียงแถวเลยนะครับแล้วก็ เห็นไหมฮะไฟมันจะผสมสีมาให้เราเลยอย่างนี้เห็นไหมครับ ก็คือเวลาเราใส่ลงไปในตู้ปลาใช่ไหมครับมันก็จะน้ำเนี่ยจะใสแต่สมมุติถ้าปลาเราปลาทองเนี่ยเราเป็นสีแดงสีส้มนะครับตัวนี้มันก็จะทำให้สีปลาของเราสดแต่ดูแสงสว่างนะครับเห็นไหมครับแสงสว่างเนี่ยมันจะเข้มมากเพราะว่าตัวนี้มันจะเรียงไฟ LED เนี่ย แถวขาวไว้ตรงกลางเลย1 2 3นี้แล้วก็จะเป็นสีเรียงอีกแถวหนึ่งซึ่ง ตัวความถี่ของ LED ตัวนี้ถี่มากนะครับมันทำให้ความสว่างมากเลยเห็นไหมนี่นะครับผมพอดีผมไม่มีตู้ปลาก็เลยไม่ได้ test ก็มาเปิด test ให้อย่างนี้แล้วกันนี่สำหรับใครที่กำลังจะหาซื้อ ก็ดูอย่างนี้ครับเดี๋ยวลองปิดสวิตช์ให้ดูเห็นไหมฮะมันจะมืด แต่พอเปิดสวิตช์ขึ้นมาเห็นไหมสว่างมากนะครับสำหรับคนที่กำลังจะหาซื้ออยู่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับประมาณ300กว่าบาท200กว่าบาทนะครับแล้วแต่ขนาดไซส์นี่ นะครับ อันนี้50เซนแต่ตัว50เซนเนี่ยสามารถใช้ตู้60ได้นี่มันจะมีขายืดอย่างนี้มาให้เรานะครับแล้วเราก็ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นี่ใส่ไปตรง ตรงขอบนี้ได้เลยเห็นไหมฮะมันก็จะยืดได้ ส่วนสมมุติถ้าตู้เรามีตู้เป็นตู้โค้งเสียบตรงนี้ก็ได้หรือว่าตู้มีคานเราสามารถแอนอย่างนี้แล้วก็เสียบด้านข้างได้เห็นไหมฮะมี2แบบแล้วก็ยืดได้นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับก็จะมีตั้งแต่ขนาดตู้20 เซนจนถึง60 เซนก็ใช้งานได้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้านะครับถ้าอยากจะสั่งซื้อนะครับมาดูหน้าร้านก็ได้นะครับอยู่ตลาดปลา JJ Mall นะครับห้อง B01 K07 แล้วก็สามารถสั่งเราผ่านทาง LINE @Thai Aquarium ก็ได้นะครับเราก็จัดส่งทั่วประเทศแล้วก็มีขายตามทางแพลตฟอร์มต่างๆครับลองเลือกซื้อดู ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้งานค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการไฟสีขาวแล้วก็ขอให้มันมีสีแจมหน่อยเพราะบางครั้งเนี่ยเราใช้ไฟสีขาวอย่างเดียวนะครับตู้มันสว่างเกินไปปลาเนี่ยมันจะทำให้ดูสีซีดในกรณีที่ปลามันสีแดงนะครับแต่ทีนี้พอเรามาใส่ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้สี ตู้มันสว่างด้วยสีตู้สว่างเนี่ยสวยแล้วก็มีเติมสีแดงนิดหน่อยให้ปลานะครับสำหรับไฟเนี่ยครับสิ่งสำคัญคือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เวลาเราใช้แล้วนะครับเวลาเราเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะทำให้เราดูมีความสุขมากเพราะว่าตู้มันสว่างสังเกตเวลาเราเลี้ยงปลานะครับตู้แบบมัวๆกับตู้ที่มันสว่างเห็นชัดเวลาที่เราไปดูตามอควาเรียมหรือว่าดูตามร้านปลาที่เขาใช้ไฟดีๆนะครับเห็นไหมครับมันจะดูแบบน้ำใสสวยนั่นแหละครับสิ่งหนึ่งคือไฟหลายๆคนอาจจะไปเน้นปั๊มลมหรืออะไรแต่สำหรับผมนะถ้าความสวยเนี่ยผมต้องหาไฟที่ดีแต่ตัวนี้ ดีด้วยราคาถูกด้วยลองซื้อดูนะครับสวัสดีครับ